เราก็คือระมัดระวังอยู่ตลอดเรา ทั้ง ทุกหมู่บ้านนะฮะเรามีศูนย์เฝ้าระวังทั้งไม่ว่าเป็นอสมเอยอะไรเอยเราทำงานด้วยกันมาตลอดช่วงแรกๆก็คือมันลำบากเพราะว่าต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็พูดถึงโควิดถ้าพูดถึงโควิดแน่นอนครับทุกคนกลัว กับกลัว อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยครับผมก็กลัวแต่ว่าในเมื่อทำความเข้าใจกับเขาแล้วคนที่มา อยู่ที่ LQ เนี่ยไม่ได้เป็นโควิดนะคือต้องทำความเข้าใจฮะกว่าที่ชาวบ้านจะเข้าใจตรงนี้ก็ สาหัสเหมือนกัน <laughs> คือ ก็พูดตามความเป็นจริงว่าเนี่ยเราเอา บุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่ามาจาก จังหวัดที่เสี่ยงแล้วก็มากักตัวที่นี่เพื่อดูอาการส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานเราเนี่ยครับเป็นคนในพื้นที่ครับดีครับดีใจมากที่เป็นอย่างน้อยคือ มีสถานที่นี้ก็สามารถให้เป็นแหล่ง คัดกรองของที่นี่ได้ก็ภูมิใจครับมั่นใจมากๆครับถ้าว่าโควิด คลายตัวเมื่อไหร่หรือว่าวัคซีนได้รับวัคซีนครบถ้วนเมื่อไหร่เปิดประเทศเมื่อไหร่นะครับผมคิดว่าที่นี่ก็อาจจะแตกได้ครับ <laughs> ก็มั่นใจมากว่าที่นี่ก็จะมา เป็นที่ สรรหาของนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับแต่คลี่คลายปุ๊บที่นี่ สวยจะสวยกว่านี้แล้วก็พร้อมที่จะรับรองรับนักท่องเที่ยวมาทุกคนครับเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วฮะล้างมือกินมันก็คือมาตรการของเขาจริงๆเราต้องอยู่อย่างนั้นมา ถ้าอยู่อย่างนั้นมาตลอดแทบจะไม่ต้องมีมาตรการแทบไม่ต้องเรียกว่ามาตรการเลยนั่นคือกิจวัตรของเราอยู่แล้วจริงๆนะฮะต้องสะอาดต้องอะไรนั่นนะคือนั่นมันชัดเจนอยู่แล้วครับก็คำนึงถึงตรงนี้ ยังไงก็คือ โควิดมาถือว่าข่าวร้ายแต่ว่าในข่าวร้ายมีข้อดีเหมือนกันเนี่ยนี่คือลักษณะความเป็นอยู่ของเราอยู่แล้วต้องสะอาดต้องอะไรนะครับ